โอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ 1.16.2 EP ที่ 3 นะครับผม part นี้เราก็จะไปลงเหมืองกันนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเราต้องเตรียมของอะไรของเราก่อนนะครับ เอานี้ไปด้วยเผื่อจำเป็นนะครับเอานี้มา จำเป็นเราก็จะเอามาด้วยนะครับ อาหารนี่ไง โอเค ของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะไปลงเหมืองตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นหน่วงๆนะครับผมอัด 1080 คอมผมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นด้วยนะ เพราะว่าอยากทำให้มันภาพชัด แล้วเราเจอฐานละเดี๋ยวเรา ให้ creeper มาทำไมตั้ม โอ้ไปดิ ไปเสียงสเกลวะ โอ้ยิงมันเกิน แป๊บหนึ่งโอ้ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปทำ พวก pickaxe ก่อนนะครับ อีเตอร์ว่าสั้น stick แล้วก็ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเอาลงไปด้วยเผื่อจำเป็น โอ้เลื่อนรถเลย อันนี้ ปึ๊บ อยู่ไหนนะ โอ้ โอ้ยนี่เนาะบักคานี่ มาสิมาสิ มาสิ มาสิ มาสิไม่ติดขี้ด้วย อ๋อได้ธนูมาด้วยหนึ่งอัน เราขุดเหล็กก่อนนะครับทุกคน ขุดเหล็กไปก่อนให้ที่ขุดอันนี้มันพังไปก่อนนะครับ ดูบูดิตี้ ปึ๊บ ซอมบี้ ไม่ติดขี้ป่ะปั๊บ อือฮึ ทางตันอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง มีทางไปต่อครับทุกคนนี่มี เหล็กตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้ยเร็วเว้ย ขุดไปครับผมเอาไม่แตกด้วยชิบหาย เอาเป็นนี่มา อันนี้มาก่อนสัก เท่านี้ ก็ครับถอดมาใส่ไปตรงนี้ โอเค เฮ้ยมันแบบลงไปลึก เสียง creeper นั่นไง ปั๊บ คือแบบ มันจะระเบิดกูทุกครั้งไม่ได้นะ creeper นี่อีกตัวสิ เฮ้ลงไปซะลึกเลยเนาะ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะนี่ไง เจอแล้วเราไม่ได้มาบวกซอมบี้นะครับเรามาหาแร่นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ไว้ที่ โอ้ไว้48โคตรโคตรสูง จะต้องไปไว้ที่13นะครับ เราต้องลงไปลึกๆ มาซี่มาซี่ติดขี้ด้วยดูดิ น้ำเราจะไม่ปิดนะครับทุกคน ว้าว อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย ฮะ น้ำช่วยได้เว้ย ตอนนี้เราอยู่วัย29นะครับ โอ้ creeper โคตรเยอะ เดี๋ยว อ้าว ชิบหายแล้วเฮ้ยมีทองตรงนี้หนึ่งก้อนครับผม กลัว creeper มาเหลือเกินตอนนี้ มีนี่พอดีเรา เผานี่ก่อน เผาเหล็ก นะครับเราก็จะขุดทองนะครับ เดี๋ยวถ่านก่อน เดี๋ยว มันมีเสียงอะไรอยู่ข้างๆ เสียงเกมแรงไปไหม ไม่แรงหรอก30เอง เนี่ย ไม่มีทางลงไปอีกว่ะ แค่นี้เหรอ เดี๋ยวไฟไว้ก่อน นี่ไว้13แถวนี้ ตรงนี้แหละกดยาวไปตรงไปแบบนี้เลย โอ้บล็อกแดงๆนี่เยอะชิบหายเลย บล็อกอะไรวะ หินแกรนิต นะครับ กดไปชั้นนี้มีแบบ โอ้แร่เยอะนะ แถวนี้แหละแต่ไม่รู้มันอยู่ไหน เดี๋ยวเราไปเอาเหล็กก่อนนะครับ เหมือนมีเสียงสเกลอยู่แถวนี้เว้ย เสียงน้ำไหลอยู่ฝั่งซ้ายมือเราเลย เดี๋ยวเราก็จะเอาเป็น เหล็กนะครับทำไมเหล็ก ดีซอฟต์แพ็กมันเป็นแบบนี้วะ เอาเกาะมีแล้ว โล่ไม่จำเป็นหรอก เราขุดทองเลยแล้วกัน แล้วก็จะทำหีบไว้ตรงนี้หนึ่งหีบนะครับ เผื่อตาย นะ โอ้เสียงน้ำไหลแรงมากทุกคน โอ้ทองเยอะ โอ้เยอะมาก โอ้โหเจออีกแล้ว ทำหีบเดียวก็พอแล้ว เอานี้ไว้ เอาไหนไว้ดีวะ กระดูกไว้ ไม่ได้จำเป็นหรอก นี่ไง มาเราจะไป Y13 กันทุกคน นี่ครับ Y13 ไป12เลยก็ได้ ว่าส่วนมากมันจะอยู่ Y12 นะครับ ไดมอนด์ เฮ้ย เฮ้ย เจอเหมืองอีกที่ครับทุกคน เดี๋ยวนะ เนี่ยวิธีการหาไดมอนด์นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราขุดเอา redstone ก่อนทุกคน redstone นี้ได้เวลนะครับ เวลเยอะมาก โอเค โอ้โห อุ้ยเจอทองด้วย ทองเราทำเป็นแอปเปิลก็ได้นะครับทุกคน ตรงนี้มันยาวว่ะ มีอะไรไหม ไม่เห็นว่ะ ไม่เป็นไร เราขุดทองไปก่อน ขุดเอาทองนะครับ ผมต้องการไดมอนด์สัก2เม็ด 3เม็ด จะเอาไปทำที่ขุดไดมอนด์นะครับ แล้วก็เราจะมา บอกว่าขุดเอา obsidian นะครับ เราต้องขุดรอบๆนะครับ เราไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ไปฝั่งนี้สิ โอ้โถ น้ำวางอะไรตรงนั้น โอ้โห เสียงลาวาแบบโคตร อันนั้นเลยอะ จะพูดคำหยาบไม่ได้นะครับทุกคน ใช่ เสียงเกมแรงไหมนะ ไม่รู้ แต่ผมเปิดเบาสุดแล้ว โอ้โห หมา เสียงหมาดูสิ ผมว่าผมไปเอานั้นจะไม่ง่ายกว่าเหรอ แป๊บนะ แป๊บหนึ่ง โอ้โห โคตรเกลียดเลยวะ มึงเห่าอะไรวะ โอเค แล้วก็จะปล่อยมัน ไหลไปแบบนี้นะครับ มา ทุกอย่างเป็น obsidian แต่ผมไม่มี diamond สิ เฮ้ย มีทางไปต่อวะ เอ้า เอาชิบหายแล้วน้ำ bug ฮึบฮึบ มี diamond ไหม มันขึ้นสูงไปเรื่อยๆวะ โอ้ที่ไหนเนี่ย ฮึบฮึบ เฮ้ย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 เจอแล้วทุกคนเจอแล้ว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  เราเจอ diamond แล้วทุกคน ตกใจ เอาวะเจอ diamond แล้วเว้ยทุกคน กี่เม็ดวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอานี่มา ว้าว diamond จะเช็คยังไงครับเนี่ย ฮึบ อย่ามีลาวานะเว้ย เอ้ามีเม็ดเดียวจริงเหรอ ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยบล็อกหมดชิบหายเกือบแตกไหมล่ะ อย่าไหลลงมาสิ โอ้โห ลาพิษโคตรเยอะเลย ดูสิ ทำไม diamond ไม่เจอเยอะแบบนี้นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน diamond มีเม็ดเดียวทุกคน จริงๆด้วย ไม่ diamond มีเม็ดเดียว ไม่จริงหรอก ต้องอยู่แถวนี้แหละ ไม่ต้องอยู่แถวนี้ทุกคน น่าจะอยู่ฝั่งนี้มั้ง อะไรกันครับเนี่ย พวกคุณไม่ได้หรอก มันยังไม่น่าจะหมดแค่นี้แหละทุกคนผมรู้ แต่ลองมาดูฝั่งนี้มั้ง เรามาดูฝั่งนี้ละกัน โอเคในเราทอดกูโอเคเราจะขุดลงด้านข้าง ไม่ได้เราจะลงเลอะไม่ได้นะครับ แล้วมันยังมี2ชั้นนะทุกคน ผมไม่กล้าละสิ ได้เม็ดเดียวเองว่ะ อันนี้ไว้2ตรงไปเลยแล้วกัน ตรงไป นี่เป็นนี่มา ไม่ต้องปักท็อตมันก็สว่างนะครับผม แล้วเข้าเซตไปตั้งค่านะครับ เสียงลาวามันยังอยู่ใกล้ๆเราอยู่ หรือว่าเราถมไม่หมดวะ ไม่ เฮ้ยมีเสียงน้ำไหลวะ ทุกคนเดี๋ยวมีเสียงน้ำไหลตรงนี้ อยู่บนหัวเลยแหละ เดี๋ยวไม่ใช่แหละ อยู่บนหัวอยู่ฝั่งซ้ายวะเอ้ยฝั่งขวาวะ เดี๋ยวนะ มีทั้งเสียงน้ำ ทั้งเสียงน้ำทั้งเสียงนั้นเลยนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง redstone ว่ะ อุ้ยเกือบตกไปแล้ว เราต้องปิดน้ำตรงนี้ก่อน ขี้เกียจขึ้นด้านบนนะครับ ปึ๊บวางบล็อก แถวนี้ต้องมีแหละ ปึ๊บ ขุดน้ำไหลลงมา มันอยู่ไหนวะ ไม่ใช่แล้วมันหายากเกินไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะมันมีเสียงแถวนี้อีก ตรงบ่อลาวา ใช่ไหม เสียงหายแล้ววะ อันนี้บ่อเก่าเรานี่วะ เอามันกลับมาที่เดิมวะ อะไรครับเนี่ย ต้องไปแบบไหนครับมันจะเจอไดมอนด์ เฮ้ย มีทางวะ เฮ้ย เอาตีกันตายแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ได้แต่ลาพีชมาลาพีชแบบโคตรเยอะเลยตอนนี้ โอ้จะ2ชุดละ อาหารนี่ไง เราเอาเหล็กก็ได้วะ โอ้ชิบหายเจอไดมอนด์เม็ดเดียว โอ้โหมันตีกันเกือบตายเมื่อกี้ โอ้ยเนาะซอมบี้มันคือสิคักแท้เนาะ เสียงด้านบนนั่นแหละ ผมต้องการไดมอนด์มาก ลงไปเลย ลงอย่างเดียวครับผม มีทางไปต่อไหม โอเคไม่มี ขึ้นครับผมเฮ้ยเหล็กว่ะ เอาเหล็กก่อนเอาเหล็กก่อน โอ้ที่ขุดจะพังอีกแล้วทุกคน โอ้ไดมอนด์จ๋าหายากจังเลย เอาขึ้นไม่ได้ชิบหายแล้วโอ้ย โอ้ยขึ้นมาฝั่งนี้ก็ได้วะ ทอง ลาวีน เดี๋ยววะ เฮ้ย เฮ้ย ทางที่เดิมเราไหมนี่ เอาที่เดิมเรานี่หว่า ชิบหายแล้ว โอ้ย เมื่อไหร่กูจะเจอครับเนี่ย จะหายากเหลือเกิน โอเคไดมอนด์เนี่ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เอ้าตาย ทุกคน ไอชิบหายตายเฉยเลย โอ้โหแล้วกูจะไปยังไงครับเนี่ย จะไปถูกไหมล่ะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอไปเอาของผมคืนก่อนมันจะหายนะครับผมโอเคไปแล้ว